ถ้าหากมีคนมาถามว่าอนิเมะกันดั้มที่ดีที่สุดคือเรื่องอะไร หลายคนอาจตอบยาก เพราะในจักรวาลกันดั้มอันกว้างใหญ่นี้ ก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าหากจะรวมแฟนกันดั้มให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน Mobile Suit Gundam The 08 MS Team คือซีรีส์ที่เป็นที่ยอมรับจากแฟนๆทั่วโลกว่า นี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่ดีที่สุด ไม่หวือหวาแฟนตาซี ไม่โดดเด่นเป็นแนวหน้า แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจ ในวิดีโอนี้ผมบิวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกันดั้มภาคนี้ว่าดีงามยังไง เรื่องราวคร่าวๆเป็นยังไง และที่สำคัญมารู้จักกับหุ่นจากภาคนี้กันครับ
いたあなたの背中の天使の羽、そっと抱いて抱いてあげ。
Mobile Suit Gundam 08 Team เป็นซีรีส์กันดั้มที่ปรากฏบนจอครั้งแรกในปี 1996 ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ ภายในเนื้อเรื่องจะนำเสนอสงครามแนวหลังสมรภูมิ ที่เกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์ปี UC 0079 ปีเดียวกัน เวลาเดียวกันของกันดั้มภาคแรก แต่คนละพื้นที่ในสงคราม การปะทะกันของสหพันธ์โลกและซีออนเข้มข้นเข้าไปทุกทีเราจะได้ติดตามทีมภาคพื้นดินของสหพันธ์โลกที่เข้าต่อกรกับหุ่นซาคุ และได้เห็นมุมมองของสงครามที่แตกต่างออกไป เนื้อเรื่องที่มีมิติลึกตื้น บทบาทของฝ่ายต่างๆที่มีความเป็นมนุษย์ ผสมผสานกับมิตรภาพ ความรักที่เป็นจุดเด่นของซีรีส์กันดั้มอยู่แล้ว ทำให้ 08 ทีม ภาคนี้มีหัวใจขั้นสุด และด้วยความที่ในซีรีส์มันเป็นการต่อสู้ของพวกแนวหลัง เราเลยจะได้เห็นความเป็นหุ่นเบ้เยอะพอสมควรหุ่นตัวเอกที่สีฉูดฉาดใช้ beam saber เฟี้ยวฟ้าวในภาคนี้ เลยจะไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าหุ่นภาคพื้นดินเนี่ยมีตัวไหนบ้าง มีเบ้ตัวไหนบ้าง และฝั่งซีออนที่ขนกำลังลงมาทำสงครามที่โลกในรอบนี้มีตัวไหนบ้าง ผมมั่นใจมากๆว่าเนื้อหาของวิดีโอจะไม่ครบถ้วนเรื่องข้อมูลหุ่น แต่จะพยายามเอาตัวเจ๋งๆที่น่าสนใจมานำเสนอให้ได้เยอะที่สุดส่วนด้านข้อมูลถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดดูจบแล้วอยากแก้ไข สามารถช่วยกันเสริม ช่วยกันแจ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์เลย เริ่มด้วยตัวที่ 1 RX79G Gundam Ground Type Gundam Ground Type สำหรับใช้งานภาคพื้นดิน เป็นหุ่นประจำของทีม 8 ซึ่งในทีมนี้จะมีหุ่นกันดั้ม Ground Type ทั้งหมด 3 ตัว เพื่อทำภารกิจในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำหน้าที่เป็นปราการป้องกันเขตแดนไม่ให้ซาคุจากซีออนเข้ามายึดสมรภูมิ เห็นเป็นแนวหลังแบบนี้ก็สำคัญไม่แพ้แนวหน้า เพราะการสร้างความได้เปรียบในสงคราม คือการมีจุดยุทธศาสตร์ที่ดี และมากกว่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด กันดั้ม Ground Type จะถูกลดสเปคจากกันดั้ม rx78 2 ที่เป็นพื้นฐานเพื่อให้สามารถผลิตในจำนวนมากขึ้นได้ทำให้ไม่สามารถบินได้ ระบบ core block ก็จะถูกนำออก เพราะการที่หุ่นจะทำภารกิจบนโลกได้อย่างคล่องตัว ต้องมีน้ำหนักเบา นี่คือจุดประสงค์หลัก ด้านของการขับขี่จะมีฟังก์ชันการปลด limit หุ่นเข้ามา แต่โหมดนี้จะใช้ได้ในระยะเวลาที่จำกัด และการลดสเปคหุ่นนี้เอง ก็ส่งผลไปถึงด้านดีไซน์ด้วย กันดั้ม Ground Type จะไม่มีลักษณะที่โดดเด่น ตัวมันจะดูตันๆ เพื่อให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายบนพื้นโลกให้ได้มากที่สุด อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาประจำตัวก็จะมีโล่แบบพื้นฐาน และ backpack ที่เหมือนกับกระเป๋าขนาดใหญ่ สามารถขนอาวุธปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจต่างๆ ถ้าด้านของอาวุธพื้นฐานกันดั้ม Ground Type ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเลย gunpla ของ Ground Type จะเริ่มต้นที่ SDCS เป็น SD ที่น่าจะยังพอหาได้บ้างสำหรับใครที่เล่นสายนี้นะ แต่ถ้าจะเอาหาแบบได้ทั่วไปต้องเริ่มจาก HG ซึ่งจะเป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้ว พัฒนาจุดขยับให้สามารถนั่งได้ยองได้ action ได้หลากหลาย pose มากขึ้น ตามสไตล์ของหุ่นภาคพื้นดิน ส่วนเวอร์ชันแรกที่เป็นกล่องแบบเก่า ปัจจุบันไม่แน่ใจว่ายังมีการ reproduct ออกมาอยู่หรือไม่ ใครสาย HG ซื้อเป็นแก๊งครบๆไปเลยครับ 3 ตัว อิงตามเนื้อเรื่องนิดหน่อย หุ่นพระเอกเนี่ยราคาไม่เวอร์แน่นอน ในสเกล1ต่อ100 ก็มี MG ซึ่ง MG เนี่ยจะมีแค่เวอร์ชันเดียว แต่ความเท่ความคลาสสิกนี่คือไม่มีคำว่าตกยุคเลย detail เน้นเหมือนกับในซีรีส์ไม่ได้ร่องเยอะจัดจ้าน ลูกเล่นต่างๆของหุ่นก็ใส่ออกมาได้ค่อนข้างครบ ใครชอบภาคนี้มีตัวนี้ติดไว้ฟินแน่นอน ส่วนใครสาย custom เอาไปเดินลายเพิ่มก็สวยมีเอกลักษณ์ไปอีกแบบ เพราะความโล่งๆของมันตอนที่ยังไม่ติด decal เปิดอิสระในการรังสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ ตัวต่อมายังอยู่กับสหพันธ์ เป็นหุ่นเบคของกันดั้มแนวหลังอีกที นั่นก็คือ RGM 79G จิมกราวไทถ้ามีกันดั้มก็ต้องมีจิม มันคือของคู่กันตามสไตล์การสู้รบของสหพันธ์โลก ในส่วนของข้อมูลผมจะไปแบบเร็วๆ แล้วจะขอพูดทีเดียวถึงจิมรุ่นอื่นๆที่โผล่มาแวบๆในเรื่องนี้ด้วย เพราะส่วนใหญ่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปจิมหุ่นเบสสุดเท่ ใครสายจิมแล้วยังไม่ได้ดูสามารถไปดูกันได้นะครับ จิมกราวไทจะทำหน้าที่เป็นหน่วยสนับสนุนเป็นส่วนใหญ่ ความสามารถก็จะคล้ายๆกับกันดั้มกราวไทเลย นั่นก็คือบินไม่ได้ เน้นยืนสู้ที่พื้นโลก มันจะถูกเพิ่มความสามารถเรื่องการแบกอาวุธขนาดใหญ่ ส่วนสเปคของหุ่นจะถูกลดจากตัวกันดั้มกราวไทออกไปอีกที เพื่อต้องผลิตให้ได้มากขึ้น ซ่อมแซมได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมี RGM 79E Jim Elite Type เป็นจิมรุ่นแรกที่ถูกสร้างมาเพื่อศึกษาข้อมูล หาจุดบกพร่องต่างๆ ตอนที่หุ่นเบสจิมพวกนี้ถูกส่งไปที่อวกาศเพื่อพัฒนาจิมที่สามารถต่อสู้นอกโลกได้ ติดตั้งอาวุธพื้นฐานพวกวอลแคนไว้ที่หัว มี beam saber เพื่อจะนำไปพัฒนาต่อเป็นรุ่นอื่นๆ เช่น RGM 79C จิม Type C ที่โผล่มาในภาค Stardust Memory ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือลูกรักของผมเองครับ ขอใส่เข้ามาหน่อยนั่นก็คือจิมสไนเปอร์ RGM 79G จิมสไนเปอร์ จิมสไนเปอร์รหัส G ที่โผล่มาในโทนสีเขียว อาวุธ sniper ของมันคือ beam rifle ขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการยิงหวังผลระยะไกล โดยจะถูกต่อสายเข้ากับ generator เครื่องให้กำเนิดพลังไฟฟ้า และจะชาร์จไฟให้กับปืนเพื่อยิงกระสุนออกไปทำให้หุ่นตัวนี้มีข้อเสียในการเคลื่อนไหวครับ แต่ถ้าเน้นซุ่มยิงก็ถือว่าใช้ได้เลย GUNPLA ของจิมที่ผมคัดมาทั้ง 3 ตัวนี้จะขอพูดทีละเกรดและก็ไล่ไปทีละตัวเลยก็แล้วกัน เริ่มจาก HG จิม Ground Type ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี มีความโดดเด่นด้านโทนสี และก็มีอาวุธให้เปลี่ยนค่อนข้างสนุก มีทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ แต่ตัวเดียวถือหมดเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ แนะนำว่าให้ซื้อมาหลายๆตัว แล้วก็ให้จิม Ground Type แต่ละตัวเนี่ยถืออาวุธที่แตกต่างกันออกไป จิม Aerial Type โผล่มาน้อยมากๆ ทำให้ไม่มีโมออกมาเลยสักเกรด ส่วนจิม Sniper น้องเขียวของเรา high grade จะมีแบบโมเก่าที่ปัจจุบันไม่มีการรีออกมาแล้ว ส่วนโมใหม่ก็จะเป็นสินค้า pre-Bandai ดูจากภาพโมเก่าสีมันจะออกไปทางมืดๆ ส่วนโมใหม่ก็จะเขียวเข้มๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเกรด SG จะไม่ได้มี generator มาให้เล่นกับหุ่น MG ขอเริ่มจาก Ground Type ครับ แล้วจะไปต่อที่ Sniper จิม Ground Type MG จะมีหน้ากล่องที่คล้ายกับกันดั้ม Ground Type เลย ไม่ได้มีการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ออกมาเหมือนกัน ด้านลูกเล่นที่ได้ก็จะเป็นอาวุธที่ได้มากขึ้นสวยขึ้นและละเอียดขึ้น แล้วก็จะมีโครงในมีจุดขยับที่ละเอียดขึ้นตามสไตล์ของ Master Grade ส่วนจิม Sniper ก็มี MG แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่หรือเปล่า นอกจากนี้ก็ยังจะได้ generator ที่มาพร้อมกับสายต่อปืนแบบเท่ๆ ลูกเล่นนี้มันเฉพาะตัวมากๆครับ นอกจากนี้ก็ยังได้ปืนเล็กแล้วก็มีปืนใหญ่ missile ติดเข้ามาด้วย ตัวต่อมา rx75 Guntank Mass Production Type หุ่นสุดแปลกที่มีเอกลักษณ์ที่สุดตัวหนึ่งของสหพันธ์โลกก็โผล่มาด้วยเหมือนกัน หลายๆ คนคงคุ้นชินและเห็นภาพมันจากศึกการปะทะกันที่เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่อง มาในสไตล์ของรถถังมากกว่า mobile suit แม้ครึ่งบนเนี่ยจะมีลำตัวและแขน แต่ช่วงล่างนั้นมันคือการขับเคลื่อนแบบรถถังดีๆเลย กันแท้งจึงเหมาะสมมากในการนำมาใช้ในภาคพื้นดินสำหรับการเป็นหน่วยสนับสนุนด้านการขับเคลื่อนและอาวุธ นอกจากจะมีตีนตะขาบขนาดใหญ่สำหรับการใช้งานที่พื้นโลก บริเวณลำตัวก็สามารถหมุนได้เพื่อปรับรัศมีการโจมตี ส่วนที่เป็นมือก็เป็นปืน ส่วนปืนใหญ่ของกันแท้งที่ติดไว้บริเวณไหล่สำหรับตัวนี้ที่ปรากฏมาใน 08 Team มันจะมีความยาวมากกว่าภาคคลาสสิก ปรับดีไซน์กันไปตามยุคสมัยทำให้มันดูน่าเกรงขามมาก GUNPLA ของกันแท้งถ้าเป็นลักษณะแบบที่ปรากฏมาใน 08 Team จะไม่ได้มีผลิตออกมา เพราะงั้นขอแนะนำเป็นกันแท้งแบบที่หาได้ทั่วๆไปแทนนะครับ เริ่มจากเกรด HG แม้หน้ากล่องจะเก่าไปนิด แต่ถ้าใครยังไม่เคยต่อบอกเลยว่ามันจะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการประกอบ HG ของคุณไปเลย เพราะลักษณะของหุ่นที่มีความเฉพาะตัวตามสไตล์รถถัง แน่นอนว่าลักษณะเด่นของมันก็คือตีนตะขาบนี่แหละ แต่ถ้าให้ละเอียดขึ้นแน่นอนว่าก็ต้องเป็น Master Grade ชิ้นส่วนโครงในเอ่ยระบบตีนตะขาบเอ่ยคือมันละเอียดมากๆ แม้สินค้า MG จะไม่ได้ถูกรีออกมาบ่อยๆ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ซื้อติดกันไว้นะครับ เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายของฝั่งสหพันธ์ที่ผมจะขอนำเสนอ ขอปิดไว้ที่ rx79G EC8 Gundam EC8 หรือว่า Gundam EC8 มันคือกันดั้มภาคพื้นดินที่มีหน้าตาโคตรจะเอกลักษณ์เลยครับ แล้วก็โชว์ฟอร์มสุดเถื่อนได้โหดเหี้ยม ปรากฏตัวมาในช่วงหลังของซีรีส์ ซึ่งมันก็คือหุ่นกันดั้ม Ground Type ที่ถูกซ่อมหลังจากที่ตัวเอกอย่างชิโร่ได้เกาะติดแอปไซรัสกับสาวซีออนไปตกบริเวณโซนหิมะ EC8 จะถูกเพิ่มฟังก์ชันบางอย่างและลดบางอย่างยิบย่อยเยอะไปหมด ชิ้นส่วนบางชิ้นก็เอามาจากศัตรูด้วยซ้ำ แต่ในภาพรวมมันไม่ใช่สุดยอดกันดั้มที่แข็งแกร่งโอเวอร์ ต่างจากเรื่องอื่นๆครับที่เมื่อถึงเวลาอัปเกรดหุ่นเนี่ย โอ้โห คิดว่าเปลี่ยนจากหุ่นกระป๋องเป็นหุ่นเทพ เราเลยจะได้เห็น EC8 ที่ดูเป็นหุ่นธรรมดา มีเจ็บจากการโดนยิง โดยเฉพาะกับซีนแขนพังแล้วถอดแขนมาฟาดหน้ากูฟสร้างภาพจำไปเลย ในภาพรวมก็ถือว่าตัวนี้ดีกว่ากันดั้ม Ground Type เล็กน้อยเท่านั้นเอง และจากการปะทะกับทั้งกูฟคัสตอมและการเข้าเสียสละในศึกสุดท้ายทำให้เรารู้ได้เลยว่าแม้หุ่นจะไม่เทพ แต่ถ้าใจคนขับมันได้ ก็พร้อมไฟทุกสถานการณ์ ด้านอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับตัวหุ่นก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากกันดั้ม Ground Type ตัวเก่า แต่ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นแพ็คล่มชูชีพ GUNPLA ของกันดั้ม EC8 จะมีเกรด SG ที่มาพร้อมกับแพ็คร่มชูชีพ ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นโครงเปล่าๆ สามารถเอาแพ็คเก็บอาวุธมาสลับเปลี่ยนได้ ที่พิเศษขึ้นไปอีกก็จะเป็นสายคล้องที่ติดมากับหุ่นด้วย เอาไว้คล้องแพ็คหลังกับหุ่นไว้ด้วยกัน ปัจจุบันยังมีการรีออกมาให้ซื้ออยู่เรื่อยๆ ต่อมาในเกรด MG 1:100 ก็จะถูกอัปเกรดเรื่องโครงในจุดขยับ ปรับรายละเอียดให้ดีขึ้น แต่ว่าแพ็คหลังล่มชูชีพมันไม่ได้มีมาให้นี่สิ เป็นแพ็คกล่องเก็บอาวุธ แล้วก็จะมีอาวุธที่สามารถถอดเข้าออกกล่องได้ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะครับ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่า MG มันเป็นโมเก่าแล้ว ไม่เหมือน SG ที่เป็นโมใหม่ ใครที่ชอบหุ่นสายพระเอกภาคพื้นดิน ที่มีความแปลกเท่ไม่เหมือนใคร ยังไงก็ต้องมีตัวนี้ มาดูในฝั่งของซีออนบ้าง ขอเริ่มจากของใหญ่เลยก็แล้วกันแอปไซรัสหลักๆมันคืออาวุธทำลายล้างที่ซีออนนำมาเพื่อถล่มฐานของสหพันธ์ ซึ่งก็จะออกมาหลักๆ 3 ร่าง เราจะได้เห็นพัฒนาการของมัน นั่นก็คือร่างที่ยังไม่สมบูรณ์ ร่างที่กำลังจะเสร็จ และก็ร่างที่พร้อมทำลายล้างทุกอย่างที่โผล่มาในช่วงท้ายของซีรีส์ ซึ่งมันจะถูกขับโดยไอน่านางเอกของเรื่อง เอ๊ะ จะเรียกนางเอกดีไหม มันก็ต้องเรียกนางเอกแหละเนาะ เพราะว่าเธอคือผู้หญิงแกร่งสุดสวยของซีออน แต่เธอนั้นเป็นผู้หญิงสุดสวยที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับชิโร่เท่านั้นเอง แอปไซรัสจะถูกแบ่งเป็น 3 ช่วงนั่นก็คือแอปไซรัส 1 2 3 ช่วงแรกที่แอปไซรัสโผล่ออกมาในบริเวณที่ทีม 8 อยู่พอดี มันจะเกิดการปะทะเป็นระยะระยะครับ ร่างแรกมันไม่ได้มีอะไรมาก คือโผล่มาเพื่อทดสอบอาวุธเฉยๆ เน้นสร้างคลื่นกระแทกเพื่อโจมตีเป็นหลัก ลักษณะของมันคือเหมือนก้อนกลมๆที่มีหัวซาคุอยู่ด้านบน พิลึกพิลึกแต่ก็น่ากลัวนะ ส่วนเหตุผลที่พระนางตีกันเองเนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใครขับอยู่ด้านใน เลยทำตามหน้าที่ของตัวเองไป แอปไซรัส 2 ร่างนี้จะมีรูกลมๆอยู่ตรงกลางใช้สำหรับยิงโจมตี รอบนี้ตีกันนัวซัดกันกระจุยกระจาย เพราะว่าพลังทำลายล้างของมันคือค่อนข้างสูงขึ้นแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์ การเลี่ยงการปะทะก็คือทางออกที่ดีที่สุด จึงเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ชิโร่เนี่ยขับกาวไทไปเกาะแอปไซรัสแล้วก็ไปตกที่บริเวณหิมะนั่นเอง และสุดท้ายแอปไซรัส 3 เป็นอาวุธขนาดใหญ่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง รอบนี้ไม่มีการหนีใดๆ ปรากฏมาในช่วงท้ายของเรื่อง ยิงลำแสงทำลายล้างให้เห็นถึงความโหดกันไปเลย และถึงแม้ว่าศึกนี้กำลังจะจบลงด้วยการถอยทัพของซีออน แต่ความบ้าคลั่งของทั้งสองฝ่ายทำให้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมด สุดท้ายแล้วแอปไซรัสก็ถูกทำลายด้วยการเสียสละของ EC8 ที่เข้าไปช่วยไอนา บทบาทของมันอาจจะถูกปูมาเพื่อทำลายทิ้งในตอนท้าย แต่ถ้ามองในภาพรวมก็ถือว่าเป็นการวางเข้ามาได้ดีมากๆ ทำให้เราได้เห็นอาวุธทำลายล้างตั้งแต่ร่างแรกจนร่างสุดท้าย ควบคู่ไปกับความสับสนของตัวละครที่เติบโตขึ้นในเวลาอันสั้น ด้านของเล่นของแอปไซรัสจะมี Mobile Suit Ensemble EX11 แอปไซรัส 2 เคยผลิตออกมาครับ ส่วนตัวไม่ได้เชี่ยวชาญลายนี้เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ทันเก็บ ใครมีข้อมูลสามารถเสริมกันได้นะ ต่อมาจะเป็นแก๊งซาคุที่ปรากฏตัวมาในเรื่อง ยกตัวอย่างมาสัก 2 รุ่นก็แล้วกันครับ นั่นก็คือ MS05B ซาคุ 1 MS06JC ซาคุ 2 เริ่มจากซาคุ 1 หรือถ้าจะเรียกให้ถูกสำหรับภาคนี้ต้อง MS05B ซาคุ 1 Top Custom ขับโดยท็อปหญิงสาวตาเฉี่ยวจากซีออน เป็นซาคุ 1 รุ่นท้ายๆที่ถูกผลิตก่อนที่ซีออนจะเปลี่ยนไปใช้ซาคุ 2 เป็นหุ่นหลัก รหัส B ของมันจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อเสียของรุ่นก่อน อาวุธที่ติดตั้งมาหลักๆจะมีแค่ 120 มม. Machine Gun ซึ่งบทบาทของมันเนี่ยก็ช่างน่าสงสารเหลือเกิน บทเนี่ยโดนวางมาให้คนเอา missile มาสอยซะอย่างนั้นสำหรับเวอร์ชั่นของ Top Custom จะมีลักษณะเป็นสีครีม เหมือนกับซาคุตัวอื่นๆ ในแก๊งที่ถูกส่งมาทำภารกิจที่โลก แต่ในด้าน GUNPLA นั้นถ้าเอาแบบหาได้ทั่วไปคงต้องหาซาคุวันเนี่ยมาทำสีมาเติมเขาเอาเองแล้วครับ เพราะตัวที่เคยผลิตมันไม่ผลิตแล้ว ตัวต่อมา MS06JC Saku 2 หรือ Saku 2 Ground Type ซาคุที่ถูกปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมในการทำภารกิจในชั้นบรรยากาศโลก สังเกตได้จากรหัส J นั่นเอง แม้ภายนอกเนี่ยจะไม่ได้แตกต่าง แต่อุปกรณ์เสริมและวัสดุต่างๆ ต่างกันแน่นอน เป็นการหยิบเอาตัวรหัส J รุ่นก่อนหน้านี้มาดัดแปลงเล็กๆน้อยๆ เพิ่มประสิทธิภาพการเดินและวิ่งบนพื้นโลกที่สามารถเดินบนลุ่มน้ำได้ จึงเหมาะสมมากสำหรับการที่ซีออนเนี่ยจะส่งหุ่นตัวนี้ไปทำภารกิจในบริเวณพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนด้านอาวุธก็จะเป็นอาวุธแบบพื้นฐานของหุ่นซาคุแบบทั่วไป และสามารถเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม MS06JC ในปัจจุบันไม่ได้มีการผลิต GUNPLA ออกมาพร้อมกับหน้ากล่องที่มาพร้อมกับรหัส JC แต่มันจะเคยมี SG ของ Zaku 2 รหัส J ผลิตออกมาครับเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งไอรหัส J เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบสีครีมตามเนื้อเรื่องเลยนะ ใครอยากได้สีนี้คงต้องงัด skill ทำสีออกมาทำแล้วล่ะ ต่อมามาดูหุ่นตาเดียวตัวที่ไม่ใช่ซาคุบ้างดีกว่า เป็นดาวร้ายประจำภาคนี้เลยก็ว่าได้กับ Gouf Custom หรือว่าในรหัส MS07B3 Gouf Custom เป็นรุ่นพัฒนาที่ทำให้ดีขึ้นจากตัว Gouf ปกติ เพราะว่ารุ่นปกติเนี่ยจะเน้นโจมตีระยะใกล้ ขาดความยืดหยุ่นในการต่อสู้ รุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ ซึ่งผู้ที่จะได้ขึ้นขับก็ไม่ใช่นักบินแบบทั่วไปด้วย ผู้ที่จะได้ขับมันจะต้องมีประสบการณ์และเก่งในระดับหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ขึ้นขับ Gouf Custom ของภาค 08 ทีมก็คือ Norris Packard เราจะจำเขาได้ดีครับในตอนที่เข้าปะทะกับ EC8 ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งโล่และปืนกลเข้าไป บริเวณมือก็จะมีเหมือนสนับที่มีรูปแบบ 5 นิ้วเป็นปืน แต่หลักๆที่เราจำภาพมันได้ดีก็คงหนีไม่พ้นลุคของ Gouf Custom ที่มาพร้อมกับปืนกลขนาดใหญ่ แล้วก็อาวุธระยะประชิดที่เป็นดาบนั่นแหละ GUNPLA ของ Gouf Custom เริ่มจากเกรด SG มีลวดมาให้เล่น มีอาวุธที่เป็นปืนกลขนาดใหญ่ติดโล่มาให้ แล้วก็มีดาบ ใครสายเก็บหุ่นตาเดียว ถือว่าต้องมี Gouf ติดตู้กันอยู่แล้ว ส่วนในเกรด MG ก็เหมือนกัน ใครที่ชอบตัวใหญ่ขยับมาเล่นได้เลยครับ เพราะว่าราคาไม่ได้แรงเลย แต่จะเป็น MG เวอร์ชันเก่า ที่สำคัญเนี่ยมันรีมาให้เล่นอยู่เรื่อยๆ mechanic โครงในมีมาให้ แต่จะไม่ได้ละเอียดเท่างานใหม่ๆนะ นอกจากนี้ก็ยังมี MS07H8 Gouf Flight Type Gouf ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้สามารถบินได้ มีการโผล่มาโชว์เท่นิดๆหน่อยๆ โดยจะมีเครื่องยนต์ที่มีไอพ่นขนาดใหญ่ติดไว้ที่ขาทำให้สามารถบินได้ เสริมด้วยแพ็คหลังที่สนับสนุนความสามารถด้านการบิน มาในโทนสีแบบ Earth Tone โดยจะเน้นไปที่สีเทาเป็นหลัก GUNPLA ของ Gouf ตัวนี้เกรด SG จะมีทั้งแบบเก่าที่หาไม่ได้แล้ว แบบที่เป็นตัว Limited P Bandai กล่องซี่ และก็เป็นตัว Limited Gundam Base หน้ากล่องแบบงานคลาสสิกคลาสสิก ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ Base ยังมีขายไหม แต่ก็ไม่ได้เห็นมาสักพักแล้วนะ แถมให้อีกตัวครับกับน้อง MSM04 อากายหุ่นตาเดียวตัวใหญ่ที่โคตรมีเสน่ห์ เป็นอีก symbolic ของหุ่นตาเดียวและการ์ตูนกันดั้มไปแล้ว ในภาคนี้อากายก็ได้มีการปรากฏตัวออกมาเช่นเดียวกัน มันคือหุ่นสะเทินน้ำสะเทินบกที่ทรงประสิทธิภาพ ใช้วัสดุในการสร้างที่ง่าย แต่ก็ทนทานทำให้สามารถผลิตในจำนวนที่มากขึ้นได้ จุดประสงค์หลักเลยก็คือการแทรกซึมและซ่อนตัวเพื่อทำภารกิจ เพราะมันอยู่ในน้ำได้ แต่ถึงแม้จะเป็นหุ่นที่เน้นแทรกซึมรอซุ่มโจมตีจากระยะใกล้ แต่ขนาดตัวก็ใหญ่เอาเรื่อง อาวุธก็จะมีปืนวอลแคนที่ติดไว้ที่หัวขนาดใหญ่ มีปืนที่ปลายแขนแทนมือ สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธรูปแบบปืนได้ แล้วก็จะมีกรงเล็บติดมาด้วยสำหรับตีไกล ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้ทำลายหุ่นเบ๊ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างคุณภาพเลย ของเล่น GUNPLA เอาแค่ที่เป็นแอคกายไม่นับรุ่นที่พัฒนาต่อในภาคบิวนะ ถ้าเป็น SD จะมี SDBB ที่แบบเป็นแพ็คมาพร้อมกับก๊อกแล้วก็ซอกเลย ในเกรด HG ด้วยความที่ตัวมันใหญ่ราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนหน่อย แต่ก็ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่ากรงเล็บเนี่ยสามารถดึงเล่นได้ ตามส่วนต่างๆของหุ่นก็จะมีโครงในมานิดหน่อย แม้ตอนประกอบเสร็จมันจะโดนกรอบมาปิดไว้แล้วก็เถอะ แต่ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ดีเลยในราคานี้ ส่วน Master Grade ก็ถือว่าจัดเต็มสุดๆ ลูกเล่นที่เจ๋งอยู่แล้วถูกเอามาพัฒนาต่อให้มีความละเอียดมากขึ้น เกราะโครงในชิ้นส่วนต่างๆ จัดเต็ม มี part เอฟเฟกต์ตรงเท้า เป็นคลื่นระเบิดใต้น้ำ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนยิงกระสุนออกจากมือด้วย ที่สำคัญคือมีฐานมาให้อีก คุ้มเลยอะ เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับหุ่นจากภาค 08 ทีม ยืนยันอีกครั้งสำหรับเสียงวิจารณ์ของแฟนกันดั้มถึงความดีงามของภาคนี้ จะเรียกว่าซีรีส์ก็ยาก แต่ผมขออนุญาตเรียกนะครับ มันถนัดปากผมมากกว่า มันเหมือนเป็นตอนพิเศษที่เล่าถึงเรื่องราวของนักสู้แนวหลังในสงคราม One Year War หุ่นเท่ๆในภาคนี้โผล่มาเยอะเลยครับ แล้วก็ได้เห็นมุมมองของฝั่งซีออนมากขึ้นด้วย หุ่นจากฝั่งซีออนเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดรู้สึกว่าจะยังมีโดมอีกตัวหนึ่งแต่ขออนุญาตเก็บไว้พูดในคลิปต่อๆไปดีกว่าครับ ใครชอบภาคนี้ชอบหุ่นตัวไหนสามารถพูดคุยกันได้ข้างล่างที่คอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป สามารถช่วยบอกช่วยแก้ไขได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณที่ดูมาจนจบ สวัสดีครับ